อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีคลิปนี้สิมาเฮ็ดหยังวะติคลิปนี้สิมาคั้นผักกะหล่ำคั้นส้มผักกะหล่ำใส่ผักแป้น เดี๋ยวสิไปตัดผักแป้นในสวนมา อันนี้สิเอาไปผึ่งแดดไว้ซะก่อน ผึ่งแดดให้เพิ่นเหี่ยวๆจักหน่อย หน้าแล้งต้นเพิ่นบ่ค่อยงามปานใดบ่คือหน้าฝน หน้าฝนนี่บู๊สุดยอดเลย ลูกก็อยากมาซอยเด้อเดี๋ยวนี้เบิ่งอย่าบอกก่อนลูกไปอย่าบอกก่อนจิ๋วโอ้ยนัวเบิ่งเบิ่งมีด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 มันสิถืกมีด ไปใส่กระแลนน้ำก้นลูกก็ได้ โอ้ย เอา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 ดากเลยสิเข้ากล้องละเธอ หนู โอ้ยนอเห็นแต่หางแมว จิ๋วลูกจิ๋ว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 เบิ่ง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 อย่าเฮ็ดนำอย่าเฮ็ดนำโอ้ย เห็นแต่หน่วยตา จิ๋วเอโอ้ยเนาะลูกก็กวนได้เดี๋ยวนี้ เอาเอาเอาเข้าไป โอ้ยจะเป็นอยากรู้อยากเห็นไปนำทุกเรื่องอีหลีเนาะอืมเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ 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 เดี๋ยวเถอะนี่ปติเอาแม่ขันกาหายมาติ <laughs> เย้ เห็นแต่เงา อันนั้นบักพริก บักพริกกำลังแตกยอดงามกำลังงาม ผักคะน้า ผักคะน้ากำลังปลูก เบี้ยผักคะน้าหลายหลายพุ่นจักสิเอาไปปลูกทางใดดอกพุ่นกำลังเฮ็ดสิเฮ็ดแปลงใหม่เดี๋ยวมื้อใดว่างสิเอาดินมาลงคะน้าไปปลูกอีกหรืออาจสิเป็นต้นมะเขือเทศเบิ่งซะก่อน โอ้ยนอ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 จิ๋วมันสิตกลงใส่อ่างปลาเด้อลูก ผักเหี่ยวแล้วก็สิมาคั้น คั้นบีบน้ำออก คั้นใส่เกลือ นี่คือเกลือเด้อนี่เด้อ เกลือเด้อ บ่แม่นผงชูรสเด้อนี่เด้อ เออ บัดสิว่าผงนัวบัดสิว่าโอ้คือใส่หลายแต่ผงนัวบัดสิว่าบ่แม่นเด้อนี่บ่แม่นผงนัว เกลือนะคะ เกลือ ผู้ลางคนก็สิว่าคือบ่ใส่ถุงมือ มือล้างสะอาดแล้ว สังเกต น้ำเขียวๆเพิ่นออกแล้วบัดนี้เราก็สิมาบีบน้ำ นี่บีบน้ำพวกนี้ออก บีบออกจักหน่อย แต่สูตรข้อยข้อยสิบ่ไปล้างน้ำอีกเด้พี่น้องข้อยบีบแค่น้ำไอ้ตรงนี้มันออกแล้วก็พอเลย นี่บีบแค่น้ำเขียวๆนี่ออกพอเลย ไปล้างน้ำเพราะว่าเพิ่นสิจืดเพิ่นสิบ่มีรสชาติของความเป็นผักมันสิจืดไปเลยจั่งซี้นะ มื้อนี้ข้อยสิซาวข้าวนึ่งไว้ ซาวใส่ข้าวนึ่งไว้มื้ออื่น มื้ออื่นข้อยจั่งสิมาใส่น้ำข้าวม่า จั่งสิมาซิมอีกเทื่อหนึ่ง อั่น จั่งสิมาเพิ่มเติมห่าเทื่อมันจืด หรือว่าเค็มโพดจั่งซี้นะก็สิได้เติมน้ำข้าวม่าเข้าไป ซาวข้าวนึ่งไว้ก่อน แล้วซุมว่าเพิ่นจืดโพดมันก็สิส้มแรงมันสิส้มบ่แซ่บ แต่เค็มโพดก็สิบ่ส้มนะโอ๊ย ตูดไปตูดมาอยู่ แปะๆไว้ซะก่อน มื้ออื่นจั่งสิมาใส่น้ำข้าวเบือ มื้ออื่นเช้า จืดจืดใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อย จืดไป เป็นละจ้า ส้มผักกะหล่ำใส่ผักแป้นข่อยเป็นละเด้อพี่น้องเด้อ สิมากินกับหยังวะติ สิมากินกับป่น ซุปหน่อไม้ อันนี้นึ่งปลาพ่อใหญ่อ้วน เรากินแล้ว เรากินข้าวเจ้า มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ส้มผักกะหล่ำใส่ผักแป้นกินกับป่น อู้ย เข้ากันอย่างแซ่บเลยล่ะพี่น้องเอ้ย พี่ผักสดก็มี ผักสดอยู่ทางเพไปบัดนี้ อู้ย ลืมเอาอัน ลืมเอานี่ไปประดับนี่ ประดับฉาก ว่าติ โอ้ย สิแล้วเราจะคิดพ้อว่าติ ว่าซั่น โอ้ย ไปวันนี้หนีนี่จากแล้วเด้อ บ่สู่ผู้สู่คนมาเด้อ ผู้ใดสิกินข้าวนำกัน บ๊ายบาย